โอเคก็อีกตอนหนึ่งสำหรับซีรีส์ Top ทรี นะครับสำหรับสายฟิตเนสนะครับในเรื่องของเครื่องดื่มกันนะครับเครื่องดื่มสำหรับสายฟิตเนสเลยนะครับจริงๆก็ top ทรี นะที่ผมจะให้เลยนะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นโปรตีนแล้วกันนะโปรตีน shake นะโปรตีนเครื่องดื่มโปรตีน drink ก็จะมีมี whey protein ใช่ไหมครับหลังๆก็จะมีเป็น vegan protein ก็จะมีคืออะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องดื่มเสริมโปรตีนนะครับแล้วก็ควรจะเลือกที่มันโปรตีนสูงหน่อยแล้วก็คาร์โบไฮเดรตอาจจะไม่ต้องสูงมากดูเรื่องน้ำตาลอะไรให้ดีนะครับพวกนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลามากๆความสะดวกนะสำหรับคนที่รับประทานโปรตีนไม่ถึงนะครับก็เลือกเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีส่วน number two นะครับก็จะเป็นกาแฟนะครับกาแฟเดี๋ยวผมจะขอพ่วงที่เป็นชาเข้าไปด้วยแล้วกันชากาแฟชากาแฟก็แน่นอนครับให้พลังงานให้ในพลังงานในที่นี้ไม่ใช่แคลอรี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของคาเฟอีนนะก็สำหรับเพื่อนๆที่บางคนจะไปออกก่อนออกกำลังกายก็ทานกาแฟสักหน่อยจะตื่นแล้วก็สามารถที่จะ burn แคลอรี่ได้เยอะมากขึ้นมีแรงออกกำลังกายมากขึ้นนะครับประโยชน์ต่างๆจริงๆของชากาแฟเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่เรื่องให้ทำให้เราตื่นนะครับมันก็จะมีสารของเขาหลายๆตัวนะอย่างเช่นในชาก็จะมี antioxidant หลายๆประเภทนะครับชาเขียวอะไรนี่ก็ดีต่อสุขภาพนะครับล้างไขมันช่วย burn นิดหนึ่งด้วยนะครับส่วน number one เลยนะครับ number one เลยที่ผมจะยกให้เป็นเครื่องดื่มสำหรับสายฟิตเนสเลยนะครับอาจจะนึกไม่ถึงกันนะครับใกล้ตัวมากนะครับแต่ถูกละเลยที่สุดเลยนะครับก็คือน้ำเปล่าแน่นอนครับน้ำเปล่าผมว่าสำคัญที่สุดแล้วเพื่อนๆลองนะวันไหนเราไม่ได้ทานน้ำเยอะทานน้ำน้อยเราไปออกกำลังกายนะบางคนต้องไปฝึกวิ่งนะ cardio หรือว่าวิ่งมาราธอนบางคนไปยก weight ใช่ไหมฮะถ้าวันไหนเราทานน้ำไปน้อยเนี่ยรู้สึกเลยนะครับว่ามันแบบไม่ fresh อะภาวะ dehydrate นะครับภาวะ dehydrate คือกล้ามเนื้อเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเราไม่มีการ supply น้ำที่มากพอนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายนะครับเป็นอาการเรียกว่า fatigue ความเหนื่อยความล้าพวกนี้นะครับประโยชน์ของน้ำมหาศาลนอกจากจะช่วยในเรื่องของ dehydrate แล้วจะช่วยเรื่องทั้งผิวพรรณเรื่องการขับถ่ายของเสียนะครับ maintain หลายๆอย่างในร่างกายให้เราได้ทำงานปกตินะครับเพราะร่างกายประกอบด้วยน้ำค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับก็แน่นอนนะครับน้ำผมให้อันดับหนึ่งเลยนะครับอย่าลืมดื่มน้ำกันนะครับทุกคนก็ top ทรี ของเครื่องดื่มสายฟิตเนสนะครับโปรตีน drink ชากาแฟแล้วก็น้ำเปล่าครับ